สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเกม Cabal Mobile นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกิจกรรมนะครับแล้วก็ อัปเดต patch ใหม่นะครับสำหรับเกม Cabal นะ ก็กิจกรรมก็จะมีตีโทเค็นนะครับ เพื่อแลก กับอาวุธนะครับ ขั้นซิกแล้วก็อะคาเดียมระดับ master เลยนะครับบวก15เนาะ นะครับแล้วก็ patch ใหม่มานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นไอเทม สำหรับไว้ครับประดับชิ้นใหม่ชิ้นสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ผมมี10ชิ้นนะ ประดับชิ้นใหม่นี้ครับแล้วต้องสุ่มนะครับ สุ่ม เพื่อให้ได้ option นะครับ ก็จะประมาณ คล้ายๆกำไลนะกำไลซีนานตัวนี้นะครับ ก็ อย่ามัวเสียเวลานะครับผม10ชิ้นนะครับเราจะมาสุ่มหา top ระดับ top กันเลยทีเดียวมา อย่างแรกนะครับ ต้องเตรียมกันนะ หินขาวนะครับแล้วก็หิน ต้องใช้หินแดงด้วยนะครับแต่สักครู่ เคลียร์ช่องสักครู่นะครับใช้เยอะนะครับผมต้องคราฟ ทีละชิ้นนะครับ มีเงิน 300M พอไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ มาทุกวันนะครับสำหรับไอเทม ขายทุกวันนะครับขายทิ้งเลยนะ ก็ เราเข้ามาหมวดคราฟแล้วก็ นี่นะครับแต้ม สูตรนะครับนะ แต้มเท่าไหร่เนี่ย500แต้มศูนย์ตรงนี้นะครับ เราใช้หินแดง25หินขาว ใช้15นะครับ ก็ หินสีเขียวนะครับ ใช้10โอเค เดี๋ยวจะลงทะเบียนก่อนนะครับ 200M โอเค เพื่อไม่เป็นการหายากแล้วก็จะติดดาวไว้นะครับ แล้วก็รายการโปรดไว้ก่อนนะ ตอนนี้หินแดงเราไม่พอนะครับ เมื่อกี้ผมแลกไม่ได้เนี่ย พอไหมเนี่ย ผมต้องมาทีละชิ้นแล้วกันนะครับ เนื่องจากกระเป๋าเต็มนะ <laughs> นี่ครับ เสร็จแล้วก็ ขอไป1ชิ้นนะครับ ขอทิ้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งรับแล้วกันนะครับ ที่ผมแลกเพราะว่าไม่อยากจะซื้อใหม่นะ ถ้าซื้อนี่ก็คือ ก็เสียเงินใหม่ เพราะว่ามีเอ็มแค่160นะครับ ซื้อดันลงก็จะหมดแล้วนะครับ แต่ละวันเนาะ อันนี้ได้2นะครับ ต่อไปก็จะเป็น หินขาว กับหินแดงนะ หินแดงนี่ต้องใช้เยอะเหมือนกันเนี่ย พับไปพับมาสักครู่นะครับ เป็ดทีเดียวดีกว่านะครับ 10 อันนะ หินนี้ไม่ได้ลงไว้เลยนะครับ เกรดคอนะครับ อันอัลติเมทนะ ราคาพุ่งขึ้นมาเลยนะ จาก 2M กว่า ไม่มีช่องว่างในคลังเต็ม100เลยเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรนะครับ เข้าตลาดเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ นะครับ ไปอีกอันหนึ่งก่อนนะครับ 7ต่อไปก็จะเป็นหินแดง แล้วก็หินสีเขียวนะ รับไปก่อนนะครับ โอ้โห 5แล้วครับ 5แล้ว ได้ไหมเนี่ย <laughs> หมายถึงเงินเนี่ยได้ไหมเนี่ย หมดไปแล้วนะครับ เหลือ 90M นะ ต้องขายของกินแล้วนะครับ กินข้าวอีก กินข้าวต้องไปแลกไหม ว่าถ้าซื้อก็ 700K นะครับ เอ้ย ไม่ใช่เลย โอเค ต้องขออภัยที่กลับไปกลับมานะครับ กระเป๋าไม่มีนะครับ ของเยอะจนไม่รู้จะเคลียร์ตรงไหนแล้ว โอเค เหลือ3ชิ้นนะครับ มีเงินซื้อไหมล่ะเนี่ย มีเงินซื้อไหมล่ะครับ เหลือ 89M นะครับ ดูจนนะครับ ทรงจนนะครับ ไม่ใช่ทรงโจรอะ ใครต้องปล่อยเลยนะครับ 500M จัดไป เหลือ3 ก็ยังไม่ได้นะครับ 7 9 10 นะครับ 10 นะครับ มา 2 น่าจะได้สัก 2 ก็เหลืออยู่ โอเคนะครับ อยู่ 1 นะ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะ ของดีต้องรอหน่อยนะ <laughs> ช่วงนี้ผมอัดตอนดึกผมจะพูดเบาๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ลูกก็นอนอยู่นะครับ <laughs> มาอยู่หน้านี้ได้ไงอ่ะ น่าจะพอนะครับ น่าจะพอ ใช่ไหมเนี่ย ซื้อผิดหรือเปล่าเนี่ย ครบแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ 10 ชิ้นนะ ปรับมาแล้วนะครับ 10 ชิ้น 10 ชิ้นก็ไอเทมนะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับ ก็ชิ้นละ 2,000M นะครับ ก็คือไอเทมสำหรับคราฟนะครับ ตัวนี้นะ ซื้อนอกผมเหมามานะครับ <laughs> 10 ชิ้น 2,000 นะครับ อย่าพูดเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเมียได้ยินนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เราจะหาที่เงียบๆ ที่เดิมของเรานะครับ มา ขอ option ในรูนะครับแม่ หนึ่ง ยังไม่ดูนะครับ สอง สาม นะครับ สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดสุดท้ายก่อนนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ ก็ ปุ่ม option สีเหลืองข้างล่างนะครับ 3 แถวนะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นมาตรฐานแล้วนะครับ อาจจะมี low high แล้วก็ medium นะครับ 2แล้วนะครับ เฮลมา2แล้วนะครับ คี damage 10 ก็ถือว่า พอได้นะครับ แต่ยังดู low อยู่นะครับ นี่ครับ medium มานะครับ medium กับ low ต่างกันตรงนี้นะครับ HP 50 อันนี้ 90 Defense 20 อันนี้ Defense 10 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ Cancel Ignore Damage Reduction นะครับ 5 นะครับ ถ้า Medium ก็ 10 อันนี้ 3% นะครับ กันคินะครับ แล้ว Medium มาแล้วนะครับ Low นะครับ ยังไม่ได้มี option ในรูเลยนะครับ จริงๆ ขอสักชิ้นนะ เงียบกริบนะครับ เงียบกริบ อันนี้ดีไหมเนี่ย PPE ก็คือตีมอนนะครับ M5 แล้วก็เจาะเกาะนี่18นะครับ นี่เจาะเกาะ18มันก็ได้ตัวนี้พวกนี้เนาะ ข้างบนด้วยค่ามีเดียมนะครับ โอเค เหลือ3ชิ้นแล้วนะครับ มาไหม ไฮนะครับ Defense 40 นะครับ ไฮจะ Defense 40 จะไม่มี HP นะครับ แล้วก็ จะได้เพิ่มมาอีกแถวหนึ่งสีขาวนะครับ กันเรท 1% แต่ว่า ถ้าหายแล้ว มี option ในรูด้วยจะสวยมากเลยเนาะ ยังไม่เจอเลยนะครับเหลือ2ชิ้นเอง มา medium มานะครับ โอ้โห option แต่ละอย่าง น้ำตาไหลนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วมา มาอีกแล้วแต่ว่าไม่มี option นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ อยู่ที่ว่า จะตัดสินใจใช้ตัวไหนนะครับ ก็ ถ้าหายก็คือจะ ผูกมัดนะครับ ส่วน medium กับ low นี่สามารถเอาไปขายได้นะครับ 10 ชิ้น 20,000 M นะครับ เรียบร้อยผ่านไปนะครับ ยังไม่สมหวังนะ <laughs> ยังไม่เจอ option ในรูนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะต้องใช้เยอะพอๆกับ กำไรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ต่อไปก็จะเปิดกำไรเหมือนกันนะครับเนี่ยสะสมไว้แล้วครับ คลิปหน้าขอเป็นเปิดกำไรก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะไปวัดดวงอย่างอื่นอีกนะครับ สายวัดดวงนะครับช่วงนี้ วันนี้ดวงไม่มานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับว่าจะทำแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงนะครับ บางทีคนเปิดชิ้นเดียวก็ได้ก็มีนะครับ ระดับท็อปนะ ก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ